วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ
แต่ตรงเราอ่ะไม่มี
ของดีจัด
เฮ้ย ไม่มีที่ไหนวะไอ้สัตว์
โอ้ shit
มันไม่มีแป๊บหนึ่งอ่ะ
ไลฟ์ไฟเจ็บ
นี่ไงไอ้อ้วน
<laughs> มันหิวให้มึง
สโมกนี่แหละจังหวะนี้ไล่ต่อย
มึงซัดมายังวะเพื่อน ไอ้หนุ่ม
อืม
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันเกิดขึ้นเร็วมากกว่า
เฮ้ย
แม่งลงมาสาม
เพื่อน
มันได้ยินเสียงมาว่ะ
ตัว
alright
คอขาวนบนหัว
เชี่ยบนหัววะไม่ชอบเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเปิด
นี่มันลงไปโดนสักนัดเลยเนี่ย
ไปสัตว์ อันนี้ไฟใครเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีธนูมันมีธนูไอ้พิม
อุ้ย อุ้ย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 ไฟใครวะเนี่ย
ไปกูไปกูเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเค
ชิบหายแล้วกูอยากได้กระสุน
โอ้ยเดี๋ยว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 
ก็แตกเวท
เย้
โอ้ย
ต้องเอาทางนี้ว่ะพี่ พี่มันโดดไปหามึง เชี่ยละ
อ๋อเข้าเนื้อไอ้วัสันก็เข้าเนื้อ วัสันเข้าเนื้อ
วู้
เออ
let's go baby ยิงฟรีปะ
เฮ้ยไม่แต่ ร้านสัตว์สวยงาม
ก็แตกก็แตกตัวเนี้ย
หลังมา
มาเล่นหนังโป๊แถวนี้
อ๋อนี่เหนียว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 คิตตี้
สวยงาม เออ ไม่เห็น
เฮ้ยมีขวามาขวามา
หลังกล่องครับ
มีมีขวาไว้นะ
เฮ้ยตัวนั้นโอเคสวย สวยงาม
ไหนทีม
ไอตัวนี้ใช่ป่ะมึงเล่นโดนอ่ะนี่
ไม่ใช่ ไหนวะ เอ้า อ้อมหลังครัว
สวยงาม
ตรงนี้
ไปตรงนั้นโล่งตรงนั้นอยู่โล่ง
มีที่หนึ่งอยู่ล่างเนี่ย
เดี๋ยวกูเล่นตรงนี้แล้วกัน ที่มันก็ธนูอะ
ยิงธนูกลับมา โอ้ยโดนซะด้วย
อันติมึงใช่ไหมโดนระเบิดกูปะ
ใต้นั่นมีใต้นั่นมีใต้นี่มี
สองตัว สองตัว
เดี๋ยวกูบาดเจ็บสาหัส โอ้ no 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 I got a heal bro I got a heal มีกูยิงไม่โดนเลย
กูยิงไม่โดน
<laughs> มันมีเป๋ามันมีสโคปทอง อยู่ล่างนี่เพื่อน อยู่ขอบนี่ปีนขึ้น เอาปีนไม่หยุดเลย
กูได้ตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้ายละ อยู่กับไอ้พิมพ์
เออ
โอเคหมดละ
ทำไมกูรู้สึกว่าธนูมันโดน nerf หนักวะ
นะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันทำไมเหลือ6ตีเท่าเดิมอ่ะ
อุ้ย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 
หลังมา
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
คอมกูถอยยาวนะเพื่อน
วิ่งเลยวิ่ง
อุ้ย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 เฮือ ชุบตัวเองก่อน ฝากยิงด้วย
ต่อแตกโฮเลซัน
ข้างนี้ สวย
เอาเลือดแล้ว
ตายมีตัวหนึ่งมีชิวนะ
มีที่เสร็จทางเดิมเลยทางเดิมเลย
ตรง
วงว่ะเพื่อน
ฮิวก่อนฮิวก่อน
หมดเออยังไม่หมดดีกว่าน็อกอยู่
สวยมันเหลือนะมันเหลือนะเพื่อนมันเหลือนะ
นี่นี่นี่ นี่
ไก่ปูกูไป
เฮ้ย
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวโลบ้า มันแหวน
อะไรนี้
มันโดน45อุ้ยเหี้ยเต็มหัวไอ้สัตว์
เลยสกอกโคหาเลย
มันโดดมา ก่อเกือบแตกก่อเกือบแตก
มันลงไหนบนหัวนี้ปะ
นี่
อ๋อ
เอาเดินติด
ตาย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 
ตัวเดียวนี่หว่า
เออแล้วไอ้ที่ชุบอะ
เซนติเนลเหรอวะ
อ่า
เจ็บจัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เคเบอร์เนี่ยไอสัตว์ กูซัดละเคเบอร์มึงอะ
อยู่นั่น
เชี่ยมมันหมุนหน้า ความมุมดีๆ
เอาไอ้ดอป โดนไปหนึ่งดอก
อุ้ย เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันหมุนคอไอ้สัตว์กูยังไม่โดน เร็ววันนั้นหมุนคอ แล้วกูก็ยังไม่โดนอีกรอบ เห็นไหม
อะไรคือมุนคอพระ บนหัวบนหัว
Alright ไอ้เหี้ย <laughs> เมื่อกี้เลยวันนั้นหมุนคอไอ้สัตว์
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. But why is you lying?